แมวสาว
คะ
แพ้อะไรบ้างไหม
ฮะ
แสลงกับอะไรบ้างไหม
ก็ไม่ค่อยอะนะตอนหลังๆพออายุมากขึ้นรู้สึกภูมิต้านทานก็จะเยอะขึ้นน่ะนี่
มันหนาขึ้นใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้หรือมันทน
อะไรแต่ไม่อะไรมันหนาขึ้นใช่ไหมไม่ค่อยจะ
หมายถึงหน้าหรืออะไรคะ
แพ้อะไรไม่ค่อยจะแสลงกับอะไรใช่ไหมครับ
ก็เริ่มมีภูมิต้านทานใช้คำว่ามีภูมิต้านทานเยอะขึ้น ทนทานอะไรได้มากขึ้นเอางี้ดีกว่า ทำไมคะจะบอกอะไรคะ
ถ้าพูดถึงนายกลุงตู่ของกระผมนะ มีอยู่สองอย่าง ทนไม่ได้
แสลง
จะผ่านไป กี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่ เจอสองอย่างนี้ จะเกิดอาการทนไม่ได้มันแสลง
ถ้าเรียกภาษาบ้านๆคือของแสลง
โอเค อย่างที่หนึ่งก็คือแมวพูดถึงแมวทีไรมันแสลงทุกที
จี๊ด
<laughs> พูดถึงปูทีไร
ไม่พึงใจ
<laughs> เมื่อวานนักข่าวเอาไม้ไปจ่อปากนายกลุงตู่ ถามนายกลุงตู่ว่าท่านนายก
ค่ะ
ลุงแมวเขาเกทับปั๊บแหลก
ลุงแมวก็ออกขับเฮาบ่อยนะพักนี้
เขาเกทับปั๊บแหลกลุงตู่นะ
ค่ะ
ลุงแมวไปประกาศผ่านคลับเฮาส์
ใช่
ประกาศว่า ถ้าเป็นลุงแมวภายใน6 เดือนเศรษฐกิจจะฟื้น
แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แน่ ยี่ห้อลุงแมว
ลุงตู่ว่าอย่างไร
โอ้ถามทำไมเนี่ยเครื่องคนถามนะเนี่ย
เอาละครับไปดูภาษากาย
ไปดูไปชมไปฟัง
ของนายกลุงตู่ครับ
เชิญค่ะ
จะฟื้นตัวได้มากแค่ไหนคะเห็นเมื่อคืนคุณทักษิณบอกว่าถ้าเป็นเขาเนี่ย6 เดือนก็ทำได้แน่
เดี๋ยวกลับมาทำนะ
ท่านนายกค่ะถามความสัมพันธ์พรรคร่วมท่านอนุทินอยู่พอดีอะค่ะท่าน ยังเหนียวแน่นกันอยู่ไหมคะกับความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลนะคะท่าน
รู้สึกเธอได้พูดถึงเรื่องนี้บ่อยนะฉันได้ข่าวว่าเธอติดต่อเขาด้วยนะ
เสียงใคร
ด้วยความเคารพลุงตู่ของคุณแมวสาวไม่ได้สนใจคำถามความสัมพันธ์กับพรรคร่วม
แต่สนใจคนที่ถามน่าจะมีข้อมูลคนที่ถาม
ไม่ได้สนใจคำถามเรื่องความสัมพันธ์กับพรรคร่วม
ไม่ตอบไงไม่อยากตอบ
แต่รู้สึกจี๊ดขึ้นมากับคำถามเรื่องถูก ลุงแมวเกทับบับแหลก
ใน Clubhouse
ถ้าเป็นลุงแมว6 เดือนแก้เศรษฐกิจได้แน่ๆ
6 เดือน ค่ะ
<laughs> ในบัดดล ก่อนขึ้นลิฟต์ก็หันไปชี้หน้านักข่าวหนึ่งที ถาม
เธอพูดถึงเรื่องนี้บ่อยนะได้ข่าวว่าเธอติดต่อเขาด้วยนะเขาคนนั้นคือใครคะ Who is he
เอา ความอีกตอนหนึ่งนักข่าว เมื่อวานก็ซุกซนเหลือเกินใจร้าย
ก็อยากได้ข่าวไง
รู้ว่าจุดอ่อนของลุงตู่อยู่ตรงไหนก็ชอบกระแทกที่จุดอ่อน
ค่ะ
เมื่อวาน
ค่ะ
นักข่าวถามลุงตู่ว่าท่านนายก ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกมาบอกว่าที่ลุงตู่ไปพาดพิงถึงโครงการรับจำนำข้าวของเธอนั้น เป้าประสงค์ก็คือต้องการจะเบี่ยงประเด็นการบริหารงบประมาณที่ผิดพลาด ท่านนายกลุงตู่ว่าอย่างไร
ตะกี้แมวนั้นนี่มาเจอปูอีกโอ้ไปดูสิเชิญค่ะ
โอเคนะ
ท่านค่ะคุณยิ่งลักษณ์เขาออกมาบอกเหมือนท่านพูดเรื่องจำนำข้าวเบี่ยงประเด็นความผิดพลาดการบริหารงบอะค่ะ
ผมไม่พูดอะผมไม่อยากพูดอยู่แล้ว
แต่ดูเหมือนคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เขาจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านถี่มากเลยค่ะช่วงนี้คู่พี่น้องคู่เนี้ยค่ะ
ทำไมล่ะ
เหมือนเขาจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านถี่ช่วงนี้คุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณ
ก็ห้ามเขาได้ไหมล่ะ
ก็คือเราก็ต้องชี้แจงไปถ้าห้ามเขาไม่ได้
ก็ชี้แจงไงผมก็ชี้แจงไปไงล่ะ ผมไม่อยากจะไปทำร้ายใครอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าการที่ปล่อยให้คนในประเทศมาทำร้ายผมมันก็ไม่ถูกต้อง
ท่านมองว่าทำไมเขาถึงออกมาบ่อยก้าวย่างเขาต้องการอะไรคะท่านคะ
ถามตัวเองก็ได้
เชื่อหรือยังครับว่าของแสลงสำหรับนายกลุงตู่มีอยู่2อย่างเท่านั้น
แมวกับปูและปูกับแมว
แมวกับปูปูกับแมวก็แค่นี้แหละ
ค่ะ